สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็ยังคงมาเก็บตกบรรยากาศการแข่งขันในนัดที่ผ่านมาครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับการแข่งขันของทีมไทยที่พบกับโปแลนด์ หลังจากจบเกมวิภาวีสีทอง ก็ได้มีโอกาสไปเจอกับเพื่อนๆทีมชาติเกาหลีใต้ครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันเลยว่าวิภาวีสีทอง เธอก็เป็นหนึ่งในโควต้าเอเชียที่ได้ไปเล่นลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ครับ วันนี้เธอก็ได้มีโอกาสมาพบเจอกับเพื่อนร่วมทีมสโมสรในลีกเกาหลีใต้ของเธอแล้วครับ น่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆเกาหลีใต้ แต่ละคนก็ยังดูเด็กสดใส ดูแล้วน่าจะอยู่กันได้อย่างแฮปปี้แน่นอนครับ กับการร่วมทีมในลีกเกาหลีใต้ทีมเดียวกัน ก็รอชมรอเชียร์เลยครับสาวๆ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจจริงๆครับ ที่เห็นนักตบลูกยางสาวไทยของเราได้มาเจอเพื่อนๆชาวเกาหลีใต้ ทำความรู้จักกันไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะพบเจอกันในการร่วมเล่นอยู่ทีมเดียวกันครับ รอชมรอเชียร์เลยครับสาวๆ